ดูด่วนๆจับตารายชื่อทีมชาติไทย 4 ตัวเก๋าลุ้นคัมแบ็กส่วนแอนโทนีฮัดสันเดินหน้าดึงทีมงานอย่างต่อเนื่องขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอเซี่ยงไฮ้พอร์ตวันนี้แพ้ไม่ได้ต้องชนะเท่านั้นหากหวังเข้ารอบเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับช่วงแรกอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันภายใต้การคุมทัพของแอนโทนีฮัดสันก็จะมีเรื่องมาอัปเดตทุกวันเพราะเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อ 23 ผู้เล่นอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์แล้วก็ไปเยือนศรีลังกาในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับโดยจะประกาศในวันพฤหัสนี้ วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเวลาบ่าย 2 โมงเย็นฮัดสันเป็นคนประกาศเองล่าสุดแอนโทนีฮัดสันเนี่ยเสริมทีมงานอย่างต่อเนื่องนะครับได้โค้ชผู้รักษาประตูมาแล้วก็ไปดึง ทางด้านของเดยันมิโลเซวิช เป็นชาวออสเตรเลียวัย 47 ปีมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะครับโดยมิโลเซวิชเนี่ยเคยเป็นประตูลีดยูไนเต็ดนะในช่วงปี 2001 ถึง 2003 แต่เป็นมือ 3 แล้วก็ ไปรับงานเป็นโค้ชประตูอยู่สโมสรเพิร์ธกอรี่ในลีกออสเตรเลียก่อนที่ฮัดสันจะดึงมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติไทยแล้วก็จะมีพี่ตองกวินเป็นผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูส่วนทีมงานอื่นๆเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่เจรจาดึงเข้ามานะครับเพราะตอนนี้ทีมงานยังมีไม่ครบนะทั้งสเกลทั้งอะไรต่างๆก็กำลังทยอยมา ส่วนล่ามเนี่ยได้แล้วก็เป็นน้องแอนฟิลเจ้าตัวก็ประกาศอำลา BG ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกชายของโค้ชธงก็เคยร่วมงานของฮัดสันมาก่อนหน้านี้ก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจนถึงฟีฟ่าเดย์เนี่ย วันที่จะเรียกนักเตะมารายงานตัวเนี่ยประมาณวันที่ 10เนี่ยทีมงานก็น่าจะได้มาครบนะครับก่อนจะลงเล่นเกมแรกเจอสิงคโปร์ในวันที่ 13 แล้วก็ไปเยือนศรีลังกาในวันที่ 18 พฤศจิกายน ส่วนเรื่องของรายชื่อนะครับคุณผู้ชมให้จับตาดีๆเพราะ การประกาศรายชื่อในครั้งนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็น 4 นักเตะตัวเก่าหรือว่า 4 เสือ เข้ามาเล่นให้กับทีมชาติไทยพร้อมกันอีกครั้ง ก็คือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันและก็พี่ตังสารัชอยู่เย็นรวมไปถึงพี่เจชนาธิปสงกระสินนี่คือ 4 นักเตะที่สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ในยุคอิชิอิเนี่ย 4 คนแทบจะไม่ได้เล่นร่วมกันเลย คือเล่นร่วมกันล่าสุดเนี่ยก็ต้องนู่นเลยนะครับที่ไทย เปิดบ้านชนะสิงคโปร์3-1ในคัดบอลโลก โซนเอเชียแต่เราก็ต้องตกรอบเพราะประตูได้เสียใช่ไหมหลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่วมกันอีกเลย คราวนี้กลับมาอีกครั้งก็น่าสนใจถึงแม้จะอายุเยอะกันแล้วอย่างพี่อุ้มพี่มุ้ยพี่ตัง แต่ผมว่าคุณภาพช่วยทีมชาติไทยได้ ผมว่าน่าจะได้มาแน่4คนนี้เพราะว่าฮัดสันเนี่ยเขาค่อนข้างชื่นชอบและอีกอย่างทั้ง4คนก็อยู่ในสายตาของฮัดสันมาโดยตลอดแล้วก็เคยร่วมงานกันมาแล้วทั้ง 3-4 คนเลยนะคุณผู้ชมจับตาดูนะผมว่าตัวเก่าๆเนี่ยกลับมาตัวที่แฟนบอลคิดถึงมาแน่เพื่อเอามาจัดการศรีลังกาแล้วก็เจอกับสิงคโปร์รายชื่อเนี่ย ผมคิดว่าจะแตกต่างในยุคอิชิพอสมควรนะ ใครที่หลุดไปแล้วถ้าฟอร์มดีมีโอกาสได้กลับมา รวมไปถึงพวกตัวลูกครึ่งต่างๆอาจจะได้เห็น ติดมาอย่างจูดเบล โอ้แค่คิดก็สนุกแล้วอะจากการประกาศรายชื่อในวันนั้นแล้วลองคิดภาพทั้ง4คนเนี่ยอย่างพี่เจเขาเป็นทีมชาติไทยชุดปัจจุบันอยู่แล้วแต่พี่ตังพี่มุ้ยพี่อุ้มเนี่ย โอ้ถ้ามาเล่นร่วมกันอีกครั้งเนี่ยมันก็เป็นภาพที่แฟนบอลคิดถึงนะศักยภาพผมเชื่อว่า เอาตัวรอดได้อยู่แล้วและยิ่งมาประสานงานกับ สุประโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตาไม่รู้พร้อมหรือเปล่านะหลังจากสุประชัยใจเด็ด แล้วก็ตรงกลางอย่างธนวัฒน์ไหมธนวัฒน์ก็เล่นดีนะผมว่าถ้านั่งก็เล่นหน้าเรียกติดอะใช่ปะล่ะ พี่อุ้มเนี่ย น่าสนใจถ้าเรียกมาเนี่ยจะเล่นตำแหน่งไหนเพราะส่วนใหญ่เล่นมิดฟิลด์อยู่แล้วแต่ผมคิดว่าพี่อุ้มมาเล่นแบ็กซ้ายว่ะถ้าเกิดเรียกมาจริงๆอ่ะยังไงซักพี่อุ้มก็เล่นแบ็กซ้ายได้เล่นมาทั้งชีวิต นะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของแบ็กซ้ายสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวรอดูประกาศรายชื่อวันที่6พฤศจิกายนนี้แต่แล้วที่ผมได้รับข้อมูลมา4ทหารเสือ จะได้กลับมาเล่นร่วมกัน ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ผมได้รับรายงานมาอย่างนั้นก็เดี๋ยวรอดูในวันที่6พฤศจิกายนนี้นะครับจากนั้นผมขอไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดซีเกมกันหน่อย ล่าสุดก็มีการประกาศรายชื่อ50คนที่อยู่ในข่ายที่จะติดทีมชาติไทยชุดซีเกมปรากฏว่าก็เต็มระบบนะครับประตูเนี่ยมีณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาชมพัฒน์บุญเลิศศิรเศรษฐ์สรรัตน์โพสมันแล้วก็ศิรสุวุฒิวงเรือนคำกองหลังเนี่ยมีวิชั่นอินยารามด้วยนะอัธพลแสงทองบุคลีเหลมดี แล้วก็มีชนพัฒน์บัวพันธ์วาริชชูทองชานนท์ธรรมาสิงหามาราสะพลเอกมณีกรธิกวินกิติพัฒน์กุลภาชวชอินประโคนพัฒนพลศึกษากิจและก็ชัยพลอดทนตรงกลางสิทธาบุญล่าศิรภพวันดีธนกฤษโชติเมืองปักคณะคำยกเสกสรรลาตีนติพัฒน์ใจมั่น ที่เป็นตัวหลักๆนะกองหน้าเนี่ยเพียบเลยณัฐกิจโพสี มีธีรวัฒน์ปรือทองชวันวิทย์แซ่เล้าอิกลาสสันหลนชินเงินผู้ตันหยงชินวัฒน์ประจวบมรธนุโพชัยยศกรบุรพาคือในนี่คือรายชื่อเบื้องต้น50คน แต่เดี๋ยวต้องรอตัดที่เหลือ23คนอีกทีแล้วก็ไม่รู้ว่า จะได้ชุดเต็มหรือเปล่าถ้าเกิดได้ชุดเต็มเนี่ย ลุ้นเหรียญทองสนุกแล้วก็ภาวนาให้ได้ชุดเต็มนะสำหรับซีเกมที่จะมาถึงเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์นี่ แต่รายชื่อที่ list ไป50คนเนี่ยตัวเต็มๆทั้งนั้นถ้า23คนประกาศมาแล้วได้ตัวเต็มเนี่ยแสดงว่าสโมสรร่วมมือพร้อมปล่อยมาช่วยซีเกมก็เดี๋ยวรอติดตามว่า23ผู้เล่นทีมชาติไทยในการลุยซีเกมจะเป็นใครนะครับเราจะไปเดิมเกมแรก3ธันวาคมเจอกับติมอร์เลสเต และก็เจอกัมพูชาในวันที่10ธันวาคม1ทุ่มที่ราชมังบอกเลยว่าโคตรน่าไปดูวันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ นะติดตามรับชมแล้วกันแล้วก็คลิปนี้เนี่ยขอไปอัปเดตกันหน่อยอยู่ดีๆอยู่ไม่สุขเหงียนซนเซินหรือว่าราเฟลสันกองหน้าโตโอนของทีมชาติเวียดนามที่เจ็บเองตั้งแต่ชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนามชนะไทยแล้วก็ยังไม่หายใช่ปะเพิ่งกลับมาได้ล่าสุดเนี่ยเหงียนซนเซินเนี่ยออกมาโพสต์แคปชั่นแล้วก็ใส่รูปภาพที่มีสุประโชคแล้วก็ธีราทรแล้วก็ชั้นหิวหลังจากนั้นก็มีคนไปกดขำแล้วก็มีแฟนบอลน่ะไปด่าเยอะมากอยู่ดีไม่ว่าดี ทำไมชั้นหิวไม่ลงรูปสโมสรแล้วไปลงรูปทีมชาติกับ ทีมชาติไทยทำไมก็ไม่รู้มันทำมาทำไปทำไมนะสำหรับเหงียนซนเซินเพราะว่า ประเด็นมันหนักมากเหงียนซนเซินเนี่ย ตอนที่เล่นให้กับเวียดนามเจอไทยเนี่ยโอ้โหกระแสมันแรงมาก แล้วผมคิดว่าก็คงได้เจอกันอีกครั้งในเร็วๆนี้เนี่ยในชิงแชมป์อาเซียนนะสำหรับเหงียนซนเซินแล้วก็ทีมชาติไทยแต่มันไม่น่าอยู่ ไม่อยู่สุขนะอยู่ดีมาโพสต์แล้วมีภาพในนั้นมีนักเตะไทยไง นะแล้วก็ปิดท้ายที่บุรีรัมย์กันหน่อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะมีโปรแกรมลงเล่น AFC Champions League Elite ในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับพวกเขาจะเจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตในเวลา 1:15 นะครับคุณผู้ชม บุรีรัมย์เนี่ยลงเล่นไปแล้ว3นัดเก็บได้เพียงแค่3คะแนนนะชนะ1แพ้2อยู่รองสุดท้ายส่วนเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายเสมอ1แพ้2ทั้งคู่ยังทั้งบุรีรัมย์เนี่ยเก็บชัยชนะได้แล้วส่วนเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยยังไม่ชนะและทั้งคู่เนี่ยโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยเหนื่อยมากๆแล้วตอนนี้เพราะว่าคะแนนมันเริ่มขยับเจอกันเองเนี่ยผลชนะเนี่ยทำให้ทีมนั้นเนี่ยกลับไปมีโอกาสเข้ารอบซึ่งบุรีรัมย์เกมนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นนัดที่พลาดไม่ได้เสมอก็ยังไม่พอเลยนัดเนี้ยบุรีรัมย์ถ้าเกิดอยากจะหวังเข้ารอบเหมือนปีที่แล้วเนี่ยต้องชนะสถานเดียวไม่มีทางเลือกอื่นนะครับชนะให้ได้เพราะเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยคือทีมที่ฟอร์มแย่ที่สุดใน AFC Champions League Elite ครั้งนี้ฟอร์มในลีกก็ดีก็จริงแต่ใน ACL ไม่ดีมาร์คแจ็คสันเนี่ยบอกเลยว่าคาดหวังนะว่า วันนี้เนี่ย บุรีรัมย์ต้องชนะให้ได้ไม่มีทางเลือกอื่นเก็บ3คะแนนเท่านั้น บุรีรัมย์เนี่ยยุคของมาร์คแจ็คสันในไทยลีกเนี่ยเอาตัวรอดได้นะแต่ในบอลเอเชียเนี่ยน่าเป็นห่วง เพราะขนาดเขาไปคุมทีมที่ รู้จักเป็นอย่างดีตอนเจอออสเตรเลียเมลเบิร์นครั้งก่อนยังแพ้เลย ไม่น่าแพ้ก็แพ้นัดนี้ต้องชนะแล้วข่าวดีคือได้สุพนัทเหมือนตากลับมาฝึกซ้อมแล้ว น่าจะเป็นข่าวดีของบุรีรัมย์ถ้าได้สุพนัทเหมือนตามาเนี่ยมันก็ทำให้เกมรุกของบุรีรัมย์เนี่ยดูอันตรายมากขึ้นแต่อย่างที่บอกว่าก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงรีบใช้งานสุพนัทแล้วกันเพราะน้องเขาเพิ่งเจ็บถ้ากลับมาแล้วยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเสี่ยงใช้เดี๋ยวมันจะเจ็บเพิ่มอีกแล้วมันจะส่งผลต่อระยะยาว ก็เดี๋ยวรอดูผมว่าเกมนั้นเนี่ยคงได้เห็นนะนักเตะต่างชาติลงเต็มๆอาจจะมีนักเตะไทยที่สอดแทรกเข้ามาก็มีสุประชัยใจเด็ด ผมว่าน่าจะได้ลงเล่น ธีราทรบุญมาทันเลยประมาณนี้ก็ติดตามรับชมกันนะครับ BG Sport วันนี้น่าดูมากทุ่ม 15 ชนะเท่านั้นถ้าไม่ชนะโอกาสเข้ารอบคือยากมากสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและที่สำคัญคลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ